สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 2566 นะครับ เวลา 18 นาฬิกา 22 นาที มาเบิ่งกบน้อยตัวละ 1 บาท 50 สตางค์ สวยงามบ่พี่น้อง คันสวยงามก็โทรมาเอานะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ มีอยู่สองบ่อ บ่อนี้กับบ่อพุ่นนะครับ สองบ่อ บ่อละประมาณจักเท่าไหร่นี่ 3,500 นะครับ มีประมาณ 7,000 นะครับ แล้วก็อีกบ่อหนึ่งตัวน้อยอยู่ บ่ทันขึ้น บ่ทันตักขึ้นนะครับ ก็สิมีประมาณจัก 4,000 นะครับ เดี๋ยวนี้ตัวละบาท 50 ตังค์มีอยู่ 7,000 ตัว ตัวละบาทนี่มีอยู่ 5,000 ตัวนะครับ สั่งได้พี่น้อง นี่ เบิ่งวิธีการเบิ่งกบพี่น้อง ว่ามันแข็งแรงบ่แข็งแรง เบิ่งกบผมเนี่ย <laughs> นี่ตัวเด็ดสำเร็จบ่พี่น้อง เห็นหงายท้องบ่พี่น้อง เห็นหงายท้องบ่นี่ บ่มีหงายท้องนะครับ แข็งแรง เป๊ะเลยนะครับ นี่ มันอยู่สบายนะพี่น้อง มันอยู่แดดร้อนๆเด้ มันกบมันมักอยู่แดดร้อนๆเด้ แต่ว่าอีกบ่โดนเด้เนี่ย บ่เกินอีก 3 มื้อมันก็สิมีตัวหงายท้อง เพราะว่ามันสิแตกไส้ละ เห็นบ่ มันแตกไส้แล้วพี่น้อง ผมก็ต้องจับคัดไส้ใหม่เด้นี่ คัดไส้ใหม่เป็นตัวละ 2 บาทได้บ่นี่นะครับ นี่ คัดออกอีกจัก 4-5 มื้อก็เป็นตัวละ 2 บาท ใหญ่คราวเดียวนะครับ ใหญ่เลย มันใหญ่ไวกบซุมื้อนี้นะครับ ตัวละ 1 บาท 50 สตางค์ พร้อมส่งนะครับ ไปส่งฮอดบ้านเลยพี่น้อง คันบ่ไกลอ่ะ คัน 100 กิโลเมตรลงมานี่ไปส่งฮอดบ้านนะครับ ไปส่งได้บ่ล่ะ ไปกลับ 100 กิโลเมตรบ่ได้ บ่แม่น คัน 100 กิโลเมตรลงมานี่คือไปกลับเด้ บ่แม่นไปขาเดียวเด้ ไปกลับ 100 กิโลเมตร ไปส่งฮอดบ้าน แต่ว่าต้องสั่งได้ประมาณจัก 3,000 4,000 ตัวขึ้นนะครับ จั่งค่อยไปส่งฮอดบ้านได้เด้ บ่แม่นสั่ง 500 ตัวไปส่งฮอดบ้าน <laughs> เมื่อวานก็ไปส่งฮอดบ้านกันนะว่า เมื่อก่อนนี่สั่ง 400 ตัวนะครับ ไปส่งฮอดบ้าน อยู่ในเมืองขอนแก่นพอดีไปธุระ ผ่านไปก็เลยแวะไปเพิ่นพอดีนะครับ เพิ่นก็มารับอยู่ปากทางนะครับ อยู่ปากซอยนะครับ เถ้าแก่โรงงานอยู่บริษัท เถ้าแก่บริษัทอิหยังบ่ชื่อแล้ว ลืมแล้วล่ะ เราซื้อประจำนะพี่น้อง เราสั่งประจำ พี่น้องทางโกสุมเป็นได กบใหญ่ไปเนาะ ชุดแรกเนาะ บัดหมู่นี้คือใหญ่ไวแท้ชุดนั้นที่เหลือนั่น หมู่ที่เหลือ เหลือจากพี่น้องทางโกสุม ใหญ่เอา ใหญ่เอานะครับ ขาดไหมหวกเวิ้น ปลามาดึงข้างล่างขาดว่างั้นเดี๋ยวมันเอาบ่ทัน พอดีคนหายแต่หูจงโปงอยู่ทอหลุมกำปั้นนี่ ก็เลยมัดไว้แล้วพี่น้องปลามันกระชากปลาดุกไง เห็นปลาดุกขึ้นปลาคอปุ๊บมันก็ขาบกึ๊บแล้วก็ขาดลงไปเลยนะครับมันดึง ตัวเก่าน่ะคือตัวมันเคยมาขาดผมว่า นะครับ ตัวละ1.50 บาทนะครับ ตัวน้อยบ่ให้ได้ให้แต่ตัวใหญ่นะครับ มันมีตัวน้อยตัวน้อยก็บ่เอาคัดออกนะครับคัดตัวใหญ่ให้พี่น้อง เอาเรื่องมันกัดกันเลยมั้งนั่น ตัวใหญ่นำเขาไปได้ตัวใหญ่ อีกสัก3 มื้อ 4 มื้อแล้วกัดกันน่ะสิตายแล้วบัดนี้ตัวน้อย แต่ห้องบ่เฝ้าคัดออกนะครับมื้อจังสิมาคัดวันเสาร์ วันเสาร์อาทิตย์สิคัดออกไว้นะครับสำคัญพี่น้องบ่มาเอาผมสิคัดออกเลี้ยงนะครับ คัดใหญ่กลางเล็กไว้ เลี้ยงตัวบัดนี้เอาใส่บ่อละ 2,000 2,000ก็พอนะครับเลี้ยงไว้แต่ขายตัวละ5 บาท เลี้ยงไว้เดือนหนึ่งก็ได้ขายตัวละ5 บาทนะครับ หรือขายตลาดนะครับนี่ ตัวหมูตัวละ5 บาทก็มีขายเลยเด้แต่ว่าผมบ่ทันขายผมเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ปีหน้า นะครับ ยังไม่มีพอแม่พันธุ์เก็บไว้ บ่ได้หรอกเก็บไว้พันตัวนี่แหละพี่น้อง ตัวใหญ่ก็ตัวใดตัวใหญ่ไม่ไหวก็นั่นตัวละตัวแม่นะครับ ตัวใดใหญ่บ่ทันใหญ่บ่ทันบ่ใหญ่นี่ก็ตัวน้อยตัวผู้นี่ นี่เบิ่งนี่สองตัวตัวแม่นี่ใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่ นี่ตัวใหญ่ใหญ่เด้นี่ตัวแม่ ตัวผู้อยู่ใกล้กันนั่นน่ะตัวผู้เห็นบ่นี่ อยู่จ้องๆอย่างตัวผู้นะครับ วิธีสังเกตก็สังเกตง่ายนี่ตัวนี้ใหญ่ ตัวแม่นี่ตัวใหญ่ บ่ต้องห่วงเลยตัวแม่เด้ออากลากอยู่นี่นะครับ ตัวแม่ตัวแม่ อันตัวผู้เขาใหญ่ซ่านะครับแต่ว่าตัวน้อยๆว่าเป็นตัวผู้หรอกมันขาดสารอาหารนะครับมันกินอาหารบ่ทันเขา ก็ต้องคัดออกเขาจึงว่าสิใหญ่ทันหมู่นะครับ ถ้าว่าคัดออกตัวน้อยก็สิเป็นเหยื่อของตัวนั้นนั่นใกล้ๆกันนั่น ตัวน้อยๆจักหน่อยตัวนั้นมันนั่งอยู่ซื่อๆนั่น คันมันหิวก็กัดดากกับนั่นกัดขาก่อนเนี่ยแบบแรก กัดขาก็ดิ้นน่ะแล้วบัดนี้ดิ้นก็ เป็นแผล มือรุ่นก็ติดเชื้อก็เด็ดสมอเลตัวอื่นก็มากินน่ะตัวนี้ อันตัวมากินกันสูสีกันก็เป็นกบ หกขาตัวตายพร้อมกันเลยเด้นะครับ ตัวสูสีกันคันตัวใหญ่ก็กันก็กินกึบลงไปในท้องสบายใหญ่เดี๋ยวนี้กึบเอากึบเอาเดี๋ยวนี้ยามเลยบัดนี้บ่กินเนื้อได้บัดนี้ ถ้ากินแล้วกบคือกันได้บัดนี้ หาอะไรคาบกินเขาได้บัดนี้ใหญ่เอาใหญ่เอาบัดนี้นะครับ นี่การกินกันนะครับของกบโอ้นั่นตัวใหญ่เลย นั่นตัวเมียเด่นตัวใหญ่เห็นบ่พี่น้อง บ่นะ มีแต่ตัวเมียเลยตัวใหญ่ไว้ ให้สังเกตเลยกันในตัวใหญ่ไว้แม่นโลดตัวเมียปั๊บโลดบ่ต้องไปสนใจว่าตัวผู้ตัวเมีย ให้ฮู้ไว้เด้อในฐานะที่เข้าใจไปเลยนะตัวเมียแน่นอนนะครับ เบิ่งลักษณะก็เบิ่งง่ายๆแล้วกันตัวใหญ่ๆนั่น อันนี้เนาะ นี่ไปแล้ว นี่ นั่นแหละนี่แหละคือตัวเมียนะครับนี่ท้องอดโปดอยู่นี่ นี่คือลักษณะของตัวเมียนี่ ดูนี่ เบิ่งบ่ยากนะครับ เบิ่งบ่ยากเพียหักดากอยู่เนี่ยง่ายได้เด้หมู่นี่ กินเขาได้เด้นี่ถ้าตัวน้อยนี่เผลอบ่ได้นี่ กลับเลย ตอนนี้กินบ่ทันได้หรอกเขา กินบ่ทันเก่งนะครับ มันกินเก่งหรือว่าไอ้ ใหญ่ๆกินเอากินเอานะ มันสิมีตัวกินหมู่อยู่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็หมู่สิกินหมู่ กินหายไปเลยมันครับบ่มีตัวตาย ไม่กินตัวนั้นกึบนี่คาบเข้าไปในท้องหายไปเลยนะครับบ่ตาย อันตัวกัดกันมันสิตายมันสิเป็นแผลกัดกันตายนะครับ วิธีสังเกตนะครับตัวละบาท 50 ตังค์พี่น้องคันอยากได้ก็โทรมาเอาเด้อ เบอร์ตามนี่แหละตามที่ลงไว้ ในคลิปนี่นะครับพี่น้องเอาสำหรับวันนี้ก็สวัสดีพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ